สองหน่อโลรุ่นนี้ สะใจเสียง เสียมคมๆ จวดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ใหญ่มาก สะใจมากหน่อนี่ เย้ โดยรวมแล้วก็หน่อไม้กระสอบนึงพู้น แซ่บบ่ อาหารเช้า ก่อนลุยเวียก
สวัสดีครับ
พาพี่น้องเข้าป่าหน่อไม้จ้า สวัสดี มื้อนี้วันหยังบ่าวเคน วันพุธหรือพฤหัสเนาะ
จักแล้ว
พฤหัสแหละมื้อนี้
ลืม
พฤหัสที่ 14 มิยอ
แม่นบ่
เมื่อวานวันพุธ เออ
นั่นศุกร์บ่
พฤหัสมื้อนี้ค่ะ
ลืม
เพราะว่าหยังเมื่อวานวันพุธ น้องอันดาบอกเรื่องเรียนเพิ่นหั่นเด้
โอเค เข้ามากันหน่อไม้รอเขาเลย
พี่น้องจ๋า
เพราะว่าเพื่อจะเข้ามาได้ น้ำมันท่วม ต้องข้ามคลอง ตะกี้เขาจะเดินลุยคลองเข้ามาเลย
มันบ่มีน้ำแต่ก่อนน่ะ
แม่น มายามใดเข้าบ่ได้ รอบนี้บ่ไหว ต้องไปหาสะพานมาอีก
<laughs> พากันไปหาแบกไม้มา
แบกไม้มา
ทำสะพานไต่มาพี่น้องจ๋า นี่เข้ามากอแรกเลยกะ ไป บ่าวเคนลุย เต็มเลยบัดนี้ ดิ บ่เข้าบ่ได้เด้ซะ
เข้าบ่ได้
หน่อนั่นแมงเนาะ บ่าวเคนเนาะ
หน่อ
ข้างในพุ้นบ่าวเคนพุ้น
หน่อม่วง
อุ้ย สวยเนาะ ม่วงแป๊ดเลย
แมงนี่ เดี๋ยวมันกำลังแตกใหม่
แม่น ถ้ามันแมงพี่น้องจ๋า
นี่ก่อน
ปล่อยไว้ให้มันยาว มันก็สิยาวเด้อจ้ะ แต่ถ้าเฮาสับมันแมง มันแข็งอะ มันได้หน่อยเดียว พุ้นบ่าวเคนหน่อพุ้น บ่าวเคนยื่นเสียมเอาเนี่ยพุ้น ชิดมาพี่ อึ๊บ ที่จริงมันมีต่อกันอีกหน่อนึง แต่ว่ามันเอายากก็อย่ามัน เออ เดี๋ยวยันลงมา อึ๊บ กดเข้าไป พี่น้องจำได้บ่ก่อน เราเคยได้บักหลายนึง แนมเข้าไปก็ยัง คือยังมีอยู่มื้อนี้ คือมีฮอยสับใหม่แท้บ่าวเคน
ใช่
บ่แม่นบ่ หรือฮอยเก่าเฮา
เนาะ
แมง เอาหน่อในพุ้นโลด โอ้ย มันแมงเนาะ เออ เอาหน่อที่เอาได้นี่ละ แมงแล้วมันก็แข็ง หันหลังมาก็มีอีกเดี๋ยว
โอ้โห หนอน
อย่าแมงเด้อ นี่ตรงนี้ก็มีเด้อ บ่าวเคนโผล่แต่ปลาย
อ้วนสวย
ๆ เนี่ย ซูมเด้อพี่น้องเด้อ อ้วนกระดุดอยู่ บ่เห็นนำหน่อนี่ ฟังเสียงเอาเด้อ
น่ากินมากอะ
โอ้ บักใหญ่
สั้นๆ อ้วน
จวด สามหน่อพอดี แจ่วกะปิเลยพี่น้องเอ้ย แต่เอาะแต่แอะต้มทั้งหน่อ หน่อนี่สวยมาก บักใหญ่นะ เจอแต่ละหน่อภาวนาว่า อย่าแมงเด้อ แมงนะมันแข็ง เพิ่งเข้ามา เข้ามุมนี้เมื่อกี้นี่ เข้าบ่กี่กอครึ่งเป้แล้ว หลายคักเนาะบ่าวเคนเนาะ
หลายหลาย
สองหน่อ แมงเนาะ ไปแต่งเอา สับคือจังหั่น
จะเปลี่ยนบ่เข่ง
เอามาให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเป็นแมงเป็นแบบใด มันมีหนอนมากินมันนะจ๊ะ มันแข็ง เห็นปะ ดูดิ
โอ้โห
หน่อลายๆ หน่อบง จวด สะใจมาก กอละสองละสามแบบนี้ สะใจขนาดเลย ใหญ่มาก แมงแล้วหนึ่ง รุ่นสองหน่อนี่แมงไหม
ไม่เป็น
สองหน่อก็เอา จวด สามหน่อ น้องเอ๋ย มาทางพี่บ่าวเคนบัดนี้ <laughs> คานเอาไปหาเลยติ พี่ หน่อมันอยู่ฝั่งพี่ โอ้ กอปุกกะโลแล้วผู้ เต็มเลยผู้ มา กอนี้ก็ค่อยไปกอพุ้น มันหลายอีหลีจ้ะ ไปกอหลังเลย ชุบ โยนไปไว้ก่อน กล้องจะเข้าทางใด หน่อลายหน่อบงเนาะ
หน่อบง
พี่หน่อนึง เห็นไหม
เกาะมันละ
พาพี่น้องเลียวๆ เลย
ระวังเด้อ
นั่นแหละ ย่างนำหลังกันต้องระวัง ดีด ผู้หนึ่งนำหน้าเลย เกี่ยวหนามไป ผู้ย่างนำหลังเลย มันก็สิถืกดีด อุ้ย หน่อบงงามๆ เขียวมรกตเลย มีอีกไหมจ๊ะ ลองดูดิ
เห็นแล้ว
ได้สองหน่อเนาะ กอนี่
หนักแล้ว
หนักเลยกะ เทไว้ เอาสอบมามื้อนี้กะ แต่อย่าเอาหลายหลายเด้อ
ข้ามยาก
ข้ามยากเด้อ
ข้ามยาก
สาวติ๊กน่ะเป็นอะไรที่แบบว่า ย่างไต่สะพานแบบนั้นน่ะ ขาสั่นเด็ดๆๆๆอยู่ คนที่งานเข้าคือบ่าวเคนต้องกลับสองรอบพู้นละ เพราะฉะนั้น เอาแค่สองเป้พอ นี่ เฮาจะเอาตั้งไว้นี่ แล้วเฮาก็สิไปเลาะหาต่อ เฮายังอยู่ริมดอนอยู่เลยพี่น้อง นี่กอแรกที่เฮาเข้ามาเห็นบ่ บ่ได้ลึกเด้อจ้ะ นี่ เลาะไปทางนี้บัดนี้ หน่อใหญ่มาก สองหน่อโลรุ่นนี้ คู่กัน
หน่อบักใหญ่
<laughs> หน่อบักใหญ่เลย อ้อมมาทางนี้ก็เจออีกจ้า โอ้ ใหญ่เบิดกอเลยกอนี้ ใหญ่ เบิดสุมเลย ลำต้นเพิ่นใหญ่เนาะ เดี๋ยวอีกหน่อนึง
โอ้ ใหญ่เกิน
โอ้ย สี่หน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆ กอนี้นะ ใหญ่มาก สามหน่อเรียงกันเลยจ้า สะใจเสียง เสียมคมๆ จวดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ หน่อไม้ก็ใหญ่คัก คู่กันบ่าวเคนเอ้ย สองหน่อ เป็นสามหน่อ โอ้ อยู่ในกออีกตะพึดตะพือ โอ้ หลายขนาดเลย
ทางใด
อ้อมไปทางพุ้นแหละ สิเต็มเปกเลยพี่น้องจ้า เต็มเปกนี่ก็พอเลยเด้อ บ่ไหวออก บ่ไหวเอาออก บ่แม่นหยังดอก
เนี่ย
พุ้นน่ะ ในกอ มีจักหน่อ
สอง
ติ๊กถ่ายมุมนี้เลยเด้อ เห็นอยู่ ถึงบ่ชัดก็ฟังเสียงเอาเนาะพี่น้องเนาะ แมงแน่เลย
แมง
เออ หน่อบงงามงาม นี่นะ สีสัน
หน่อบงม่วง ถ้าผู้ก็มีเห็นอยู่
ทางไหน ตาดีแท้ อ้อมบักไกลนึง
บงหลายๆ คือกัน
โอ้ ลองตากล้องก่อนซะเลย
เห็นบ่
เห็นจ้า สแกน มีอีกเนี่ย
หลายๆ คือกัน
กอเดิมพี่น้อง หน่อบงหั่นแหละ บ่ได้ติ
ยังเบิ่ง โอ้ มันติดสามอันพอดี ถ้าข้างหลังบ่มีกิ่งไผ่ก็ได้อยู่ ข้างหลังมีกิ่งไผ่นะ
มันโดนหนีบเด้อพี่น้องนี่ เอาบ่ได้ ปล่อยให้มันสูงเนาะ
ให้มันสูง
สะใจมากหน่อนี่ ไปเบิ่งผลงานจะพอแล้วบัดนี้ เอาหลายสิขนออกบ่ได้ มาเบิ่งผลงานพี่น้อง
หน่อบง
บ่ถึงชั่วโมงบ่าวเคนเข้ามา
หน่อบง
ตอนนี้ยัง 7 โมงกว่าอยู่เลย เข้ามาตอน 7 โมง ตอนนี้ 7 โมง 48 มันหลายอีหลีจ้ะ เบิ่งหน่อบงนี่นะ งามๆ เนาะ
บงหลายๆ
เอาไปรวมกับเพิ่นแบ่งซอยกัน แบกออกได้แบบนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนบ่าวเคนขนข้ามคลอง มาลุ้น ไม้ไผ่จะรับน้ำหนักบ่าวเคนกับหน่อไม้ไหวอยู่บ่ แบ่งก่อน ได้ ได้ เพิ่นสิเอากระสอบด้วยเนี่ยพี่น้อง ใช่ สาวติ๊กพายกระเป้ ขนออก ขนออกแบบนี้ ไป ไปลุ้นข้ามคลองนำกันจ้ะ เทียนไปสอบเดียวติ จอดรถอยู่นี่พี่น้องจ้ะ มันเป็นคลอง อุ้ย ปลาอีหยังผู้ เป็นฝูงอยู่ผู้ ไม่ <laughs> ทำสะพานข้ามก่อน สะพานรักสารสินของเรา เอาข้ามมาพี่น้อง เอาข้ามมานำ ย่านหมู่แกล้ง ถ้าหมู่เอาไม้หนีนะ ออกมาเฮาสิข้ามแนวใด ตรงนี้ไม้ โอ้ โอ้ กระสอบหน่อไม้ โอ้ โอ้ บ่าวเคน ได้บ่ สาวติ๊กจับไม้ให้ก็ได้ นี่นะ บ่าวเคนก้มยาก เดี๋ยวสาวติ๊กก้มให้ ตึ๊บ
ได้ ไปฝั่งพุ้นได้ ชึบ
เย้ โดยรวมแล้วก็หน่อไม้กระสอบหนึ่งพู้ อ่ะ กลับมารับสาวติ๊กหน่อยไหม <laughs> นี่ ติ๊กต้องไปตัวเปล่าเลยไหม ติ๊กย่านเด้อ ขาสั่นจุดๆๆๆๆ พู้ บ่าวเคนต้องยื่นเสียมให้สาวติ๊กจับพร้อม แต่สาวติ๊กก็ต้องจับไม้นี่พร้อม แบบนี้ กล้องก็อยากถ่าย เอาแบบนี้ มาข้างพี่ โอ้ย สาวติ๊กต้องจับสองมือพี่น้อง มือหนึ่งถือกล้องบ่ได้ บ่ได้ เสียว เก็บสะพานให้เรียบร้อยจ้ะ ย่านมันเกะกะทางน้ำ บัดน้ำมา ถ้ามื้อใดฝนตกแฮงๆ น้ำมันมานี่ ตอนแรกก็บ่ลึก เพิ่นขุดเพิ่มเนาะ บ่าวเคนเนาะ
เพิ่ม
ย่านระบายน้ำบ่ทัน
ก็เลยขุดเพิ่ม
มันก็เลยลึกจ้ะ ก่อนหน้าเฮา มันก็เป็นคลองอยู่แต่มันบ่ลึก
บ่ลึก
<laughs> เด้ สรุปแล้วหน่อไม้เฮาก็ได้สอบหนึ่ง
พอดี
ไปเมือบัดนี้
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า